สอบเนาะตัวน,นี้ค่ัก็ได้แปดสอบ เ็ดแล้วทุกคนนี่มารุน้นนำกัรน,น้องกัญชี้ลักศอกจะคืนศอกตัวนี้เ <c oughs> ขาเปียกยนนี่เต็มเม็ดเต็งๆเ <c oughs> กยมาด่าดก้นสิออก <c oughs> ชัได้เักศอกอันนี้นี่ <c oughs> มาลุ้นน้ำกันเลยทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดทั้งนอนดิ 12 13 14 15, 16 17 18 19 20 sao, นี่โทรศัพท์ก็ใช้3เท่าว่าอยู่นี่พวกดักขึ้นมันโอ้ยไปๆๆๆๆๆนั่งเลยก็ใหญ่เลยหา แซวสอบเครองทุกคนสอบที่แซวเอดบอวติมเนาะกองน้อยๆหนึ่งจิ้วจิ๋วจิ้วอีรีบอกขายให้มีแต่ผู้ญิงหาชิ้ล้านผู้นั้นเป็นคนหยัดเพื่องขายไปแล้วจะได้เอาเงินให้พิ่นทุกคนแบบนี้นะเิ่นปันเป็นเงิน เงินใหรกัเดาปเ่อาจะหัมาแลนนี่แลนี่บหลดกหน้าสองแกนน้อยน่อยทำกับบุเปียก็เฮ่า่มีเปลียนก็เหาตู้ทุมไปใ่ต้นอีู้มตู้่มเนี่ต้จ้าหนูเปทงดอันนี้พู่ะออี่เป็นนิดบอเออไปไปเกี่ยวพุ่งน้ำหลดไปเกี่ยวอยู่พุ่งเออน้ำ่าน้ำหลอดไเออแมยไปเกี่ยวเข่าน้ำหลอด ะเกี่ยวเขานี่สองแสนสิบภาวะซาวอ็ดสองเป็ี่นแปลงเป็นเงินแล้วกระป่านเป็นเขาน้ำมันเอยคือเก็ากวะปวกระปัวาน่นไรนี่คือะทั้งเขาทั้งเงินเผืนอนาบ้านอ้านเขาให้เต็กเอา1ิหาพันขันสอบขั้นเป็นเขาเลยลอยเนี่ยได้ จับ้านบ่เว้าเลยเพิ่นบ่พูดถึงเลยทุกคนข้าเอาไม่ได้ข้าเอาไปไม่ได้ข้าเอาไปไม่ได้เพิ่นแม่นี่แหละภาพประชัสมัยนะสาวเอ้ยไล่ทิพยนกับล้อยเลยทิพเออดีบอกเบอร์โทรนะแม่นินเพื่อกระเจ้าต้องการตัวโหดก็โหดแหละป้าทุกกินน้ากันทุกคนตอนนี้ก็ปั้นเข่าเรียบร้อยเนาะเจ้ากระโปงวแล้วเจ้าก็ซีไปอันนี้ยัง ไปเกี่ยวเข่าเนี่ยีแม่อีกครงนั้นเอารถเกี่ยวติดตามชมตอนต่อไปนะทุกคนอีทีต่อไปจะโจกกระเบาเสียงแหมๆเนาะเพราะว่าเป็นวัดแล้วก็เก็บคอพ่อ,พอเป็นไข่ได้สองขามองละไะหากระไข่เนยมีแตออายยังจตออายกับเป็นวัดยังแต่วัดอะไรเนาะทุกคนปั่นเข่าก็บมีแต่พูหยิ่ง แต่ปูยิงปั่นเขาอหมดสมรถมันไปเลยเนาะไอเมียไปก้อนเขาเจ้าก็ปั่นเขาน้ำเข่าป้าอะไรก็อันนี้เรียบร้อยแต่ใดเทใดใดเสาเ้าสอบเครื่องปั่นเป็นเงินกะเจ้าเป็นเงินสอบละสิบพันเครื่องหนึ่งนะกะเจ้าก็เอาสิบพันเลยทุกคนนักนักมีแต่ผูยิงนอนลากลากออกลากออก เจบบ้ากระ่บแหงไปเลยพะบว่าหากะไข่แล้วก็ลุกไหมเมิ่งผัวห่างโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะเราจะไว้เพื่อนสนี้ก่อนเนาะสจอกาสิได้ไปอันอยังก็สจอกาสิได้ไปเกี่ยวเข่าในอีเมลเลยนกหงันรดเกี่ยวถ่ายอยู่จะจะสจอกาสิหอบอยังหอบอยังไป สำหรับคลิปนี้ก็บโจ้ไปเพ็นสมนีกก่อนน้องขาผาก็ไล์ก็เซ์กดติดตามให้สาวโจ้ในเด้อทุกคนเป็นกำลังใจให้สาวโจ้ในเด้อเดี๋ยวกันคลิปหน้าบ๊ายบายสบาย